สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านเลยนะครับคลิปนี้ก็พบกันกับแนวทางนะครับหุ้นนิเคอิเช้าบ่ายปกตินะครับผมงวดประจำวันที่นะครับสามสิบพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับ สำหรับแนวทางของเรานะครับในวันที่ยี่สิบเก้าเนาะเช้าเนี่ยท่านใดที่ติดตามสายรูดเนาะหรือว่าสายเจาะก็ถือว่ามาเด้งๆนะครับสายรูดเนาะสายเจาะก็มาเน้นๆนะครับส่วนในรอบบ่ายเนี่ยก็พลาดแต้มเดียวเองนะครับพี่ๆ ในนะครับผมรอบเช้าผมให้ศูนย์กับหนึ่งเนาะผลที่ออกห้าเจ็ดศูนย์กับสามศูนย์ใครรูดที่ศูนย์นะครับเด้งบนเด้งล่างเนาะลงของเราเข้าไปตัวเจาะศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์เน้นๆนะครับ ส่วนรอบบ่ายให้หนึ่งกับเจ็ดนะครับผลที่ออกสองเก้าแปดห้าแปดนะครับเน้นเจ็ดแปดต่อมาเก้าแปดนะครับหลุดไปรอบบ่าย นะครับมาแค่รอบเช้านะครับพี่ๆสำหรับหุ้นนิเคอิเช้าบ่ายปกตินะครับวันนี้ก็ยินดีเออเมื่อวานนี้เนาะ วันที่ยี่สิบเก้าดีกว่าเนาะเพราะว่าผมทำคลิปวันที่ยี่สิบเก้านะครับพี่เนาะวันที่ยี่สิบเก้าเนาะท่านใดที่ติดตามฮานอยโค้งสุดท้ายนะครับพี่ๆเนาะโค้งสุดท้ายก็คือรอบ วี ไอ พี เนาะ ในสูตรแยกนอยเนาะนะครับพี่ๆก็แตกสามตัวนะครับพี่ๆแตกสามตัวตัวตรงเลยเนาะแล้วก็สองตัวมาเน้นๆส่วนท่านใดที่ติดตามในโค้งสุดท้าย ในเลขเด่นตารางก็มาหนึ่งหกหรือว่าหกหนึ่งเน้นๆเนาะก็ยินดีกับพี่ๆสมาชิกด้วยนะครับผม ส่วนแนวทางหุ้นนิเคอินะครับในวันที่สามสิบนะครับผมก่อนไปรับชมฝากคำเตือนพี่ๆสมาชิกแนวทางตัวเลขนะครับแอดทำจากสูตรคำนวณนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับพี่ๆวันนี้ก็ ไม่มี โอ ที เนาะก็เลยแวะไปซื้อปากกามาใหม่เนาะนะครับชัดเจนยังไงนะครับคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับพี่ๆเนาะ ก็อาจจะเส้นเล็กนะครับก็ส่วนมากแล้วปากกาเนี่ยผมไม่ค่อยชอบเขียนเส้นใหญ่นะครับพี่ๆเนาะนะครับไม่ชอบเขียนเส้นใหญ่เนาะจะชอบประมาณนี้นะครับพี่ๆเนาะ ท่านใดชัดแจ๋วยังไงก็คอมเมนต์มาได้นะครับแล้วก็ ขอบคุณนะครับขอบคุณ พี่สมาชิกเนาะก็ ไม่ไม่เอ่ยไม่เอ่ยชื่อนามดีกว่าเนาะก็ขอบคุณที่นะครับโอนค่ากาแฟมาให้นะครับพี่ๆเนาะนะครับก็ขอบคุณมากเลยนะครับเนาะก็เข้าไปตอบคอมเมนต์แล้วในช่องทาง YouTube นะครับพี่ๆแล้วก็มีอีกหนึ่งท่านเนาะที่ เสี่ยงโชคแล้วก็มีโชคนะครับแล้วก็ เขาเรียกว่า เขาเรียกว่าซื้อ ซื้อเขาเรียกว่าซื้อดาวหรือว่าซื้อเหรียญยังไงผมไม่แน่ใจเนาะในช่องทาง YouTube อันนี้ผมไม่รู้จริงๆนะครับพี่เนาะแต่ว่าเห็นในขึ้นในคอมเมนต์ว่าเป็นตัวเงินประมาณนั้นประมาณนี้เนาะนะครับพี่เนาะก็ขอบพระคุณมากเลยสำหรับน้ำใจจากพี่พี่สมาชิกนะครับหลายๆท่านเลยนะครับ ก็นะครับพี่ๆของเราหุ้นนิเคอินะครับเช้าผมให้ไปที่เลขสาม นะครับพี่ๆกับเลขแปดนะครับ รูดที่ รูดที่สามนะครับพี่ๆ สามหนึ่ง สามสอง สามหกนะครับ แปดหนึ่ง แปดสอง แปดหก สามตัวผมให้ไปที่แปดสามหกนะครับ นะครับผมอันนี้ในรอบเช้านะครับสำหรับหุ้นนิเคอิ นะครับ ส่วนในรอบบ่ายนะครับพี่ๆรอบบ่ายผมให้ไปที่เลข หนึ่ง กับเลขเจ็ดนะครับรูดที่ เจ็ดนะครับผม หนึ่งก็จะมีนะครับผมหนึ่ง สอง หนึ่ง หก หนึ่ง แปด เจ็ด สอง เจ็ด หก เจ็ด แปดนะครับผมสามตัวผมให้ไปที่หนึ่ง เจ็ด หก นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับแนวทางเนาะหุ้นนิเคอิเช้าบ่ายปกตินะครับพี่ๆในรอบบ่ายนี้ได้ตัวเด่นเหมือนเดิมเนาะตัวเด่นเหมือนวันที่ยี่สิบเก้านะครับหนึ่งกับเจ็ดเนาะวันนี้ขอให้มาในตัวเน้นตัวเจาะนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ